บางคนก็บอกว่าที่เนี่ยมันอบอุ่นอย่างหนึ่งบางคนเขาส่งเข้าห้องแล้วเขาก็ไม่มาทักมาทายใช่ไหม
ใช่
ไอเราก็เออ
ดูแล
นะ จะขาดเหลืออะไรเงี้ย
คือคือพวกผมมา search มาแล้วก็รู้ว่าเออที่นี่มีคุณยายบริหารงานแล้วก็มาดูแลแล้วก็มีเขาคอมเมนต์บอกว่าคุณยายมาดูแลดีมากเลยเหมือนญาติผู้ใหญ่เลยมาพักที่นี่ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวเที่ยวไปไม่กลับบ้านครับ ผมขับรถอยู่แถว อ่างทองครับ
สวัสดีค่ะ
อื ม
พี่โดโด้ครับ
สวัสดีครับ
พี่โดสวัสดีครับ เราขับรถอยู่แถวจังหวัดอ่างทองฮะ เราเพิ่งออกมาจากร้าน ผัดไทยยายเล็กนะเจ้าดังแห่งจังหวัดอ่างทอง เรากำลังหาเข้าที่พักฮะ มีสองคันรถ คุณตู่คุณยุ้ยตามหลังมา
เชฟดก ออย
เดี๋ยวเราเข้าที่พักก่อนแล้วเดี๋ยว เราไปดูที่พักเป็นอย่างไร
บ้าน
ทำอะไรได้บ้างเนาะ
บ้านแม่
ว่าจะหาเมนู
บ้านแม่แหวน
กินหมูกระทะ แล้วเข้าไปแล้ว
นี่
จะไปไหนต่อเดี๋ยว ค่อยว่ากันครับเดี๋ยวรีวิว ที่พัก อ่างทองให้เพื่อนๆดูก่อนเผื่อใครจะมาไหว้พระ ใครจะมาเที่ยวตามรอยกินผัดไทยอย่างบ้านโดโด้พาเที่ยวแล้วก็
อืม นะ
หาที่พัก เพื่อที่จะไปไหว้พระเพราะว่า
ไหนกลางกลางไม่กลางเลย
มาเที่ยวอ่างทองนี่
น้ำเปล่าโคลา
วัดดังๆวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เยอะเลยครับเพื่อนๆ
ไหน
เข้าเส้นทางหลวง
อืม
ชนบทอีกแล้วครับดูท้องไร่ท้องนา
ไม่
เราจะไปที่พักที่ครูตั๊กเขาจองไว้ฮะชื่อว่า
ไม่
โฮมสเตย์เก้าเก้า บอกว่ามีคุณยายมีคุณยายสองคนเป็นผู้บริหารต้อนรับ ต้อนรับแขกอยู่ใช่ไหมครูตั๊กโทรมาก็มีแต่คุณยายรับใช่ไหม คุณยายลดราคาให้อีกต่างหากรู้ว่ามาจากช่องโดโด้พาเที่ยว
การแข่งขันโบลิ่ง การแข่งขันโบลิ่ง
โดพูดถึงเตรียมการสัปดาห์หน้า
การแข่งขันโบลิ่งการกุศลทุ่งนา
ทุ่งนา เราจะพักบรรยากาศทุ่งนาเขียวขจีแบบนี้ฮะ
ทุ่งนา อายุ
อันนี้อ่างทอง
อ่างทอง
เราอยู่จังหวัดอะไรโด
จังหวัดอ่างทอง
อ่างทอง ถึงแล้วทางขวา
นครน้ำท่วม
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เรามาพักบรรยากาศโฮมสเตย์กันบ้างครับ
น้ำ น้ำท่วม เดกันบ้าน
โฮมสเตย์กันบ้าง เข้าทางนี้หรือเปล่า
โหลดเก๋งแท็กซี่ รีเท้าวาลิ
บรรยากาศ
ต้นไม้เยอะ ต้นไม้เยอะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ท็อปปี้วานิ ท็อป
อ่ะครูตั๊กในฐานะคนจองไป
ปี้ ทะเล
ติดต่อเลือกห้องพัก
อ่ะก็ต้องไปที่ตรงเขานั่นนะ
สถานที่ติดต่อน่าจะตรงนี้ป่ะ
อันนี้ติดต่อตรงไหน
นี่ไงคุณยายมาแล้ว
ตรงไหนบ้าง
ยามาแล้ว
คุณยายที่โทรมาคุยหรือเปล่า
อืม
นี่นี่จอดตรงนี้เลย สวัสดีครับที่จองเอาไว้จ้า
จ้านี่เลยค่ะ รถเข้านี่เลย
สองสามสามห้อง
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ โฮมสเตย์เก้าเก้า
ถ้าเดี๋ยวคุณพี่กระเถิบรถมาแถบนี้นะคะ
ได้ครับได้แต่
รถ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องออกไป
ค่ะแบบ
ออกไปข้างนี้
คุณยายขาหนูจะกินหมูกระทะ
เดี๋ยวพี่จ้า
หมูกระทะ
ตอนเย็นอ่ะนั่งตรงไหน
ได้เนี่ยตรงนี้ก็นั่งได้ข้างบนนี้ก็นั่งได้เนี่ยตรงนี้ก็นั่งได้นะคะ
ค่ะ
เนี่ย ทำได้
แต่มีมีหมูกระทะมาส่งไหมคะ
อืม
ต้องโทรอันแต่หนูก็ไม่เคยสั่งนะ
ค่ะต้องโทรมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วแล้ว เบอร์อะไรครับมีเบอร์ไหม
เออเมื่อกี้ไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้ถ้า หนูนู่นจะเอาห้องนี้ก็ได้นะเพราะอันเนี้ยถ้านั่นก็
ร้อง ร้องเพลงสาดูดี
จอดรถตรงนี้แล้วก็นั่งคุยกันตรง
ค่ะ
ร้อง
นี้
นะอันนี้ในนั่งคุยกันตรงนี้ก็ได้ค่ะ
เพลง
ใช่ไม่ได้ไม่ได้
ค่ะ
ร้องเพลงสาดูดีมาหาละ
แบบให้ติดกันแบบนี้อือฮึ
อ่าเอาเอาโซนนี้ละค่ะไม่เป็นไรค่ะค่ะ
ตัวนี้นะไม่เป็นไร
อ่า
ห้องสวยมาก
ป่ะงั้นเดี๋ยวไปไปดู
เว้
ห้อง
ภายในกันเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
จ้าขอบคุณนะ
ที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
คะ
ค่ะ
ใช่
ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวถามก่อนตรงตรง
บ้านบ้านเรือนไทยสวยจัง
เนี่ยค่ะกำลังกำลังจะ
อ๋อ
ขอ
กำลังทำอยู่
สร้างต่อจ้ะ
แต่แต่ตอนแต่ตอนนี้เข้าพักที่เรือนไทยไม่ได้ยัง
ร้อง
ยังค่ะยังไม่ได้ตั้งเตียงเลย
ยังไม่ได้
ร้องเพลงสาดูดีมาหาละ
อืม
อืม อืม
อ๋อเราระเบียงติดกัน
โดมา
คุณตั๊กได้โชคแล้วได้โชคแล้ว
โดมา
เป็นไงโอเคไหม
โอเคเลยค่ะ
อันอันนี้ใครลุงตู่อยู่
ลูกตัวอยู่หลังโน้นค่ะ
ลุงตู่ปีกวิเวกไปหลังนู้น
อันนี้มันสามเตียงค่ะอาจารย์
อ๋อสามเตียง
สวยเลิศประเสริฐศรีค่ะคุณยาย
โอเคอันนี้สามเตียงเนาะ
อ่าสามเตียง
สบายสบาย
อ่าโอเคไป
อ่ะงั้นไปดูห้องเรา
อันนี้ของเรา
ของของคุณตั๊กห้องอ๋อ
โอเค อ่าค่ะ
อ๋อติดกันนี่ก็
ติด
ค่ะ
ร้องคุณตั๊กไปนอน
กัน
ไม่ไม่ไม่ติดกันเนี่ยเรานอน อ่ะพี่น้องมานี่ลูก นี่ของเราเนี่ยค่ะ
มีอะไรตอนเย็นถ้าเราขอขอโต๊ะมาตั้ง
ได้เลยค่ะโต๊ะตรงนี้
มีมีมาแปดคน
ยกได้ค่ะโต๊ะตรงนี้ที่นั่นก็ยกขึ้นมาได้ค่ะ
ได้ ใช่ใช่
ยกขึ้นมาได้จะนั่งบนนี้ก็ได้นั่งย่างแบบนี้ก็ได้
อนุญาตให้ยกขึ้นมาได้เนาะนั่ง
ค่ะนั่ง
แล้วเดี๋ยวขอเบอร์ขอเบอร์หมูกระทะ
เนี่ย
พี่พี่เรานอน
กินหมูกระทะเล่นกันเอามาดูบรรยากาศ
การแข่งขัน
ห้องพักครับ นี่คุณตั๊กเปิดไฟให้หน่อย
ห้องน้ำสะอาดสะอ้านมาก
โดได้นอน เตียงเดียว พ่อกับแม่ก็นอนเตียงคู่ มี
สะอาดสะอ้านมาก
คือเรามาที่นี่เพราะว่า ปลีกวิเวกเนาะแล้วก็ คุณยายก็ เราก็อุดหนุน วิสาหกิจชุมชน มาดูห้องน้ำกันพานี่ครับ ห้องน้ำ เรียบร้อย แล้วก็มีตู้เย็น อ่ามองเห็นเขียวๆอยู่ข้างนอกแอบปีนไปเด็ดกับผักกระถินไหม
เนี่ย หลัง นี่เขามาส่งแบบนี้เลยนะคะ
เท่าไหร่คะเนี่ย
ขึ้นไปดูได้
ที่
หนูขอไปดูได้ไหมคะ
นะคะได้ค่ะ
ป่างั้นเดินไปดูไปเดี๋ยวเดินไปดูกัน
เพราะว่าหนูจะไปเผื่อหนูเกษียณแล้วหนูจะสั่งเลย
โดมา ปิดประตู
โอ้ไม่แพงเลยเนาะ
เราจะไปดูบ้านไม้เรือนไทยที่ คุณยายบอกว่า เขายก สองแสนห้าเขายกมาวางให้เลยไปไปดูกัน
แต่งตัวมาเนี่ยเขาไลฟ์ให้เนี่ย มาเลยนี่คุณยายเจ้าของบ้านค่ะ
<laughs> คุณยายเจ้าของบ้านอยู่บนนู้น จะขออนุญาตขึ้นขึ้นขึ้นไปดูบนนี้ อ๋อต้องขึ้นฝั่งนู้นเนาะ
ไม่หนูสั่ง
ไปดูเรือนไทยสนใจ
สองแสนห้า
อ่านั่นแหละ
อันนี้เป็นสองหลังใช่ไหมฮะ
ค่ะ อันนี้หลังคาเนี่ยทำเองค่ะ
หลังคาทำเองแต่ว่าตอนตรงนี้เป็น
แต่เรือนไทยมา ขึ้นมาเนี่ยขึ้นทางนี้
อันนี้คือเท่ากับเท่ากับสองหลังใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเนี่ย
สองแสนแปด
สองแสน
สองหลังต่อกัน
เฉพาะบ้าน
ค่ะ
แต่ตรงเนี้ยทำเองตรงนี้เราขึ้นไปตรงนี้
อ๋อนั่นแหละ ไปดู
ไปดูกันเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาพักได้
ได้เลยค่ะ
แต่ถอดรองเท้าให้เรียบร้อยขึ้นบ้านไทยต้องถอดรองเท้า
ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้ยังนั่นอยู่ ยังไม่ได้กางเตียงคุณพี่
โอ้สวยอ่ะ คุณ
ล็อกหรือเปล่าไม่รู้ อ๋อเบียร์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  เบียร์หนูเอา
ไฟมีไฟยังคะเนี่ย
มีแล้วค่ะมีแอร์นะ
ติดแอร์แล้ว
จ้ะ
สวยอ่ะ
เขายังเขายังไม่ได้ต่อระบบไฟ
สวยอ่ะ สองแสนแปด
ยังเป็นการ ปรับปรุงอยู่ฮะยังไม่ได้ต่อระบบไฟเดี๋ยวลองไปดูหลังนู้นดิว่าเขาต่อไฟยัง
สองแสนแปด
คุณคะดึงแบบนี้เลยค่ะดึง
หลัง
ไม่ได้เปิดดึงออก
ได้ได้แล้วครับแต่ว่าแต่ว่าเขายังไม่เดินระบบไฟข้างใน
ดัน
อันนี้
เดินไฟแล้วห้องนี้เดิน เดินแล้ว
อ่า งั้นไปดูหลังนู้น ยังไม่ได้จำ <laughs> ต่อจะขึ้นไปดู
ห้องน้ำมีในตัวแล้วค่ะห้องน้ำก็ทำไว้แล้วลองไปดูค่ะ
โดโด้ชอบว่า
เข้าไปเข้าไป
หนูรักน้ำ
โดนั่งโดนั่ง
ตัวนะ
อ่ะโดนั่งให้เรียบร้อย
อยาก
เขายังเขายังไม่ได้จำไฟ
อ๋อสวยมากเลยอ่ะ มันเปิดชนกันได้
อืม
สวย อ่ามันเชื่อมต่อเดินไปหากันได้อ่ะ
นี่เชื่อมก็เปิดประตูนี้ก็ไปอีกหลังหนึ่งได้
สวยมาก
ก็จะมืดหน่อยนะครับเพราะว่าเขายังไม่ได้ต่อไฟ ยังไม่ได้จำไฟ
อ๋อห้องน้ำอืมอืม
ก็ยกยกมาเลยยกมาตั้งนะเนาะ
แบบเขาก็เขาซื้อแบบที่สองหลังต่อกันแล้วสวยได้
ครับ
หลังเกษียณนี่ไม่ได้ซื้อสักหลังนะ
<laughs>
เนี่ยคุณยายมาแล้วมาอันอัน
อ่าเราได้เจอคุณยายสองท่าน เรามา เรามารีสอร์ทเออเรียกว่าโฮมสเตย์สิ เรามาโฮมสเตย์ที่นี่ มาอุดหนุนคุณยายที่
คุณเตเก้าเก้า
โฮมสเตย์เก้าเก้า มาอุดหนุนคุณยายที่ บริหารงานกันเอง ครับ
ขอบคุณ
คุณยายสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณยายน่ารักมาก
สวยและยังใจดี
คุณยาย
โอ้
อีก
คุณยายเปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ยที่นี่
ยขอบคุณค่ะ
ห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปีแล้ว แล้วก็ ใครมาพักที่นี่ก็คือใกล้ใกล้เอ่อจะมาทำบุญ
วัดม่วงวัดขุนอินทร์อะไรเงี้ยจ้ะ
อ่ามีวัดอะไรมั่งฮะที่ใกล้ๆที่
ก็วัดขุนอินทร์
โฮมสเตย์เก้าเก้านี่
จากตรงนี้ไปแปดกิโล
ฮะ
ถ้าวัดม่วงสองกิโล
ครับ
ถ้าวัดชโยจะไกลหน่อยวัดพิกุลทองจะไกลหน่อย
อ่า ใครแต่ว่าก็อยู่ใน area นี้อยู่ใน
ใช่ใช่
area นี้ใครจะมาทำบุญมาแล้วแล้วก็พักกันแบบสงบสงบมาพักผ่อนจริงๆเนาะ
จ้ะ มาเหมือนแบบมาเป็นพี่เป็นน้องมา
มาบ้าน
ใช่
อ่า
บางคนก็บอกว่าที่เนี่ย มันอบอุ่นอย่างหนึ่งบางคนเขาส่งเข้าห้องแล้วเขาก็ไม่มาทักมาทายแล้วใช่ไหม
ใช่
ไอเราก็เออนะ
ดูแล
จะขาดเหลืออะไรก็
คือคือพวกผมมา search มาแล้วก็รู้ว่าเออที่นี่มีคุณยายบริหารงานแล้วก็มาดูแลแล้วก็มีเขาคอมเมนต์บอกว่าคุณยายมาดูแลดีมากเลยเหมือนญาติผู้ใหญ่เลยมาพักที่นี่
ใช่ มาแล้วเขาบอกเหมือนญาติผู้ใหญ่ไม่เหมือนว่ามาพักที่อื่นเขาส่งเข้าห้องแล้วเขาก็ไม่ได้มาคุยอะไรด้วยแล้ว
<laughs> ฮะ ใช่
ค่ะ
เราเหมือนพี่เหมือนน้องกันเนาะ
สุดยอดฮะ ขอโทษถ้าคุณยายอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ค่ะ
จะแปดสิบแล้วค่ะ
จะแปดสิบแล้วยังแข็งแรง
วันเดือนสิบสองเนี่ยค่ะ
ใช่
เลยก็ยก ภาระให้หลาน
ฮะ
นั่นหลาน หลาน
แต่ก็ยังพัฒนาสร้าง
นี่หลานใช่ไหม
หลานสะใภ้
สร้างเพิ่มสร้างอะไรขึ้นมาได้ครับ
ใช่ลูกชายเขาแบบว่าอีกสามปีจะเกษียณนะคะ
อืม
แล้วเขาก็แบบว่ารองรับ
อ๋อ
ฮะ
เปิดรองรับไว้ก่อน
ถ้าใครจะมาก็คืออยู่ที่จังหวัดอ่างทอง
จังหวัดอ่างทอง
ตรงนี้เรียกว่า
โพธิ์ทอง
โพทอง
แต่มันบางคนก็นึกว่าโพธิ์ทองนี่ต้องไปทางโน้นทางเหนือแต่ที่จริงฉันอะเว้นบ้านเดียวก็เขตวิเศษแล้ว
ฮะฮะ ครับ
พิเศษชัยชาญแต่หนู
ใช่
คือชายแดน
มี
ช่วยชายแดนถ้า
ชายแดน วิเศษชัยชาญแล้วก็
ถ้าเข้ามาก็สามร้อยเมตรเองเข้ามาจากถนนใหญ่
ใช่ครับ
ถนนสายไปสุพรรณ
ฮะ
อะไรนะ
เอ่อญาติอ่า
แต่ก็แต่ก็อนุรักษ์ต้นไม้ไว้
โอ้โหซื้อจ้ะ
ใช่อ๋อซื้อมาปลูกเลยเนาะด้วยความด้วยความรัก
ซื้อทั้งนั้นเลยแต่ก่อนนี้แบบไงล่ะ
ต้นไม้เนาะ
มันเป็นสวนแล้วเขาล่มหมดเลยอ่ะ
ฮะ
ซื้อมาทั้งนั้น
ครับ
ตะโกนี่ก็เมื่อสองวัน ไป
อานี่ปลูกตะโก
โอ้
แล้วก็อยู่กับแบบเหมือนมีเพื่อนบ้านเนาะมีเพื่อนบ้านมีอะไรอยู่
ย ก็ญาติทั้งนั้นเลยจ้ะ
ญาติญาติกัน
ข้างๆกันเนี่ยมีสิบสองบ้านในฝั่งโน้นฝั่งนี้ พ่อแม่ท้องเดียวกัน
จ้ะ
เป็นพี่น้องกันนะ
<chuckles> ญาติกัน
แบบไอ้เรื่องลักขโมยไม่ต้องกลัวค่ะ
อ่าไม่มีค่ะ
ใช่
ไม่มีไม่มี
สงบเงียบเนาะอบอุ่นครับ
จ้า
ขอบพระคุณคุณยายครั
เช่นกันค่ะ
บสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ คุณยายเนี่ยมาดูแลไม่ให้ขาดให้เกินเลยเนี่ยยกเตาปิ้งย่างมาให้ดูแลดีมาก <chuckles> คุณยายบอกก็เดี๋ยวไปตลาดแล้วเดี๋ยวฉันจะเอาถ้วยชาม
ค่ะ
เอาช่วยชามเอาตะคีบอะไรมาให้
มาวาง ครับฮะ คุณยายน่ารักมาก
ถาดเถิดไว้ใส่อะไรอย่างเงี้ย
ได้ไม่ต้องห่วงนะฮะเอามาแล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวผมล้างวางวางไว้ให้
โอ้ไม่เป็นไร ไม่ล้างก็ได้ใส่กระมังไว้
ล้างล้างต้องล้างไว้ให้ล้างไว้ให้ไม่ให้คุณยายเหนื่อย เออแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตลาดกันนะคุณยายบอกว่ามีตลาดที
วัด่ศรีละขันธ์
ตลาดนัดเนาะวัดศรีละขันธ์
วัดศรีละขันธ์มี
แล้วใกล้ๆนี้ก็มีตลาดปลาด้วยเราลงไปเซอร์เวย์
โน่นวิเอาทางทองเลยตลาดปลาเนี่ยที่อ่างทอง
ใช่อาจจะตลาดปลา
แล้วถ้าจะถ้าจะไม่ไปปลาก็ ถ้าไม่ไปตลาดโน้นก็ที่นี่
ครับ
ที่ในตลาดวิเศษนี่ก็มี
ครับ ฮะ
ตลาดนั้นแต่มันไม่ใหญ่เหมือนโน่น
ก็มีตลาดนัด เอาเอาใหญ่ๆเอา
เอาใหญ่
ไปเอาตลาดนัดชอบเดินตลาดนัด
ๆนั่นแหละ
เพราะว่าว่ากะจะไปซื้อของสำเร็จแล้วแหละมานั่งมานั่งทานในจุดเนี่ยเดี๋ยวจะไปนั่งทานตรงนู้นฮะ
นั่นแหละเยอะ นั่นแหละโอ้โหน่าทานเยอะเห็นลูกชายเขาไปซื้อนะ
ใช่ อ่า
มีเยอะสารพัดเลยจะเอาต้มเอาแกงเอาผัดเอาทอด
ครับ อืม
ลาบยำอะไรมีสารพัด
ดูแลดีมากครับเนี่ยมาคุยกับลูกค้าต้อนรับให้ความรู้
เราช่วยชามไม่ต้องห่วงขาดเหลือเท่าไหร่บอกช่วยชามเรามี
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมซื้อถ่านมาซื้อถ่านมาด้วย
ช่วยช่วยชามเรามีเยอะอยู่แล้ว
ครับ
นี่
นั่นครับเราก็เข้าที่พักเรียบร้อยฮะโฮมสเตย์เก้าเก้าใช่ไหมครูตั๊กหามาคือที่เรามาเนี่ยเพราะว่าเราอยากจะอุดหนุนคุณยายอ่ะแล้วก็อยากจะมา แนะนำสถานที่ซึ่งของแกก็ นับว่าดีเนาะในในอัตราราคา
เป็นห้อง ถูกสะอาดบรรยากาศได้หมดเลยค่ะ
ให้การต้อนรับอย่างดี
การต้อนรับเป็นแบบเหมือนลูกเหมือนหลาน
อืมเท่าไหร่เท่าไหร่
เพราะว่า อ่าทั้งหมดสามห้องก็พัน
พันเจ็ด
พันเจ็ด
เนี่ยพักเรามากันแปดคน
ค่ะแปดคน
แล้วก็รวมทั้งเนี่ยเดี๋ยวลานตรงเนี้ยเนี่ยเห็นเห็นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมา ไปตลาดแล้วก็มาทำอะไรทานกันตอนเย็นเนาะ อืม งั้นก็คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะ ไปนั่งจิบกาแฟชมบรรยากาศ
ท้องนา
รับ อ่ารับ สืบซับบรรยากาศท้องไร่ท้องนา
ซึมซับ ซึมซับบรรยากาศ
ซึมซับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาของ
ของจังหวัดอ่างทอง
อ่างทอง เราจะไปหาร้านกาแฟ
อ่างทอง ใกล้กับ ใกล้กับบ้านญาติคุณตั๊กวิเศษชัยชาญ
ใช่ ใช่
อำเภอวิเศษชัยชาญ
แล้วก็ พรุ่งนี้ค่อยไป
ไปทานข้าว
กราบพระเนาะ
อ่าค่ะ
พรุ่งนี้ค่อยไปกราบพระแล้วก็พอไปพาเดี๋ยวเบิ้ลพาไปร้านกาแฟ แล้วเดี๋ยวลองดูมีตลาดต่างๆเราก็ซื้อมา
ไปร้านกาแฟ
อ่า
ดินเนอร์กันเย็นนี้
อ่า
ส่วนดินเนอร์ก็คงจะเป็นที่นี่บรรยากาศจะเป็นยังไงก็ติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับ
อ่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวรอคุณตู่
สวัสดีครับ
บ๊ายบายเข้ามากันละมากันละมากันละเดี๋ยวเรานำทางออกไปครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เจอกันเจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆครับอย่าลืมกดรูประฆังด้วยนะจะได้เจอกันเจ็ดโมงเช้าบ่ายสามโมงของทุกวันครับ สวัสดีครับ